คุณหมอปอเนี่ยเป็นศัลยแพทย์เฉพาะทาง ไม่มีการลังเลใด ๆ เลยค่ะ
ด้วยความที่เห็นว่าคุณหมอปอเนี่ยเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางจะต้องดีแล้วก็ต้องปลอดภัยแน่ๆ
คุณหมอปอก็เป็นคุณหมอเฉพาะทางด้วยค่ะจ๋าก็เลยมั่นใจมากๆเลยค่ะ
หนึ่งนะครับหมอศัลยแพทย์เราจะมีความรู้ความสามารถทางด้านการผ่าตัด เรียกว่ามี skill การผ่าตัดเป็นพิเศษครับข้อสองนะครับเราต้องรู้ถึงสรีระและเราก็สามารถดีไซน์นะครับได้ลักษณะที่สวยมากขึ้น สุดท้ายนะครับเราจะสามารถแก้ไขปัญหาในสิ่งที่คนไข้เป็นให้ได้เป็นลักษณะที่สวยงาม เป็นธรรมชาติปลอดภัยครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีหลายแขนงมากนะครับและแพทย์ศัลยกรรมก็มีหลายแขนง แต่ละประเภทเขาก็จะมีความชำนาญแตกต่างกันไป อย่างเช่น หมอศัลยกรรมประสาท หมอศัลยกรรมทรวงอก แต่หมอศัลยกรรมตกแต่งนะครับสามารถผ่าตัดได้ทั่วร่างกาย อย่างเช่น ความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ความผิดปกติตั้งแต่อุบัติเหตุทำให้คนไข้มีความสวย มีความเป็นธรรมชาติในแบบของเขาครับ ผู้ที่มีความผิดปกติตั้งแต่แรกเกิดมา เราสามารถปรับแต่งให้เขาสวยงามมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นการเสริมจมูกนะครับ การทำตาหรือเสริมคาง บริเวณอื่นอย่างเช่นร่างกายนะครับ เสริมเต้านมนะครับ หรือดูดไขมัน ศัลยกรรมตกแต่งก็ทำได้เช่นกันครับ ปัจจุบันนะครับ การทำศัลยกรรมเนี่ยมีให้เลือกอยู่หลากหลายมาก ผู้ทำเนี่ยต้องศึกษารายละเอียดให้ถี่ถ้วนนะครับ ความสวยเนี่ยต้องมาคู่กับความปลอดภัย หนึ่ง คลินิกต้องได้มาตรฐาน สอง หมอคนที่ผ่าตัดต้องได้รับรองอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ได้รับการอบรมจากสถาบันที่ผ่านการรับรองทั้งในและต่างประเทศ ยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกา หรือประเทศเกาหลีใต้ครับ และสุดท้ายนะครับ แนะนำการผ่าตัดศัลยกรรมกับแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางนะครับ